ดูคุณใบอันคุณหมอฟังผล MRI แล้วก็ต้องเซอร์เจนะคะผ่าตัดที่ลายชวซี่ี่เอร์ตี้ดูซิคุณหมอก็บ่นว่าทำไมทนฝืนไว้นานจริงๆต้องผ่าตั้งแต่15ปีที่แล้วนะคะดูคุณพยาบาลก็ย่านหมอนะนี่ย่านผ่าตัดเหมือนกันกับเราเลยจ้ะ ระบบะพบหมอที่อเมริกาเนี่เนาะก็ต้องนัดวันนัดเวลาตรงตรงเวลานะคะเพราะว่าคุณหมอออโทของเราก็มีชื่อเสียงด้วยเนาะต้องเป็นแพทย์ประจำนักกีฬาโอลิมปิกด้วยนะคะแล้วก็ต้องเป็นระบบซื้อประกันสุขภาพนะคะ mm hmm. by insurance pay insurance pay นะคะเพราะว่ามันก็จะค่อนข้างมีราคา mm hmm. แล้วก็ศูนย์ต่างๆนะคะก็จะอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ด้านหลังเป็นคลินิกด้านหน้าเป็นที่ผ่าตัดด้านหน้าเป็นที่แอดมิดแอดมิดเซมสปอตทูไลท์ไมฮาร์ดแอดมิดเซมเซม Next building over Next building ก็เซมสปอตอะไมฮาร์ด close จะไม่ต้องไปไม่ต้องไปตรวจที่นึงมาผ่าที่นึงนอนแอดมิดที่นึง follow up ที่นึงไม่ต้องนะคะมันก็จะอยู่ในบริเวณเดียวกัน variety they want to leave quick different, different mm. yes. oh, mm. doctor have a lot of uh picture with all the support yeah the well, other too but it's just different people different players oh different people mm Hmm. Oh. Mm. Did I remember oh you don't remember this one it was a motorcycle guy remember oh. I have that. okay Townsel wasn't in the other room either, so this is different. Different? Yes. <laughs> I, think can take care of you. <laughs> I can do it. I can do. it. I can still work, baby. Oh, different land. It is different. I mean it's got some. Almost the same, but it's not. Oh, I think they no, no. uh, no. sure. <laughs> no, yeah. said no, it, <laughs> like no, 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 I think. Say, my heart look like Dr. Chen. We, we have uh, swimmer up here, we don't uh, have swimmer. <here>.